ก็คือคิดว่ามันใหญ่นั่นแหละไม่ได้คิดว่ามันอันเล็ก แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็น โคมไฟที่ใส่ถ่าน เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show MyWorld กับการรีวิวของทั่วๆไปของออนไลน์ที่เราซื้อมาต่างๆนานานะครับจะมารีวิวให้ทุกคนฟัง นะครับของในวันนี้คือ มันคือตะเกียง นะครับ แต่สิ่งนี้คือ สิ่งที่ผม ตัดสินใจผิดพลาดนิดนึง เรียกว่าซื้อผิดก็ได้ ตามความเข้าใจคือผมอยากได้ตะเกียงโป๊ะตะเกียงใส่น้ำมันน่ะ จะเอามาไว้แบบว่าเข้าใจว่าเป็นอันใหญ่ๆซื้อมาแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปจุดไฟ คิดว่าแบบนั้นเพราะว่า บ้านผมไฟดับค่อนข้างบ่อย ก็เลยอยากได้ตะเกียงโป๊ะมานะครับแล้วก็ไปเจอตัวนี้นะครับ เนี่ยมันก็เป็นตะเกียงโป๊ะผมก็เอ้ยตะเกียงโป๊ะนี่หว่านะครับก็เลยซื้อเลย นะครับ ผลปรากฏว่า อันแค่นี้แหละ อันแค่นี้แหละถามว่าอันแค่ไหนใช่ไหมอ่ะอันนี้โทรศัพท์ผม อ่ะนี่ เทียบให้ดูเลย ประมาณนี้เลยนะครับ นี่อันแค่นี้แหละอ่ะ นี่ครับ นั่นแหละ นะครับก็เลยเป็นที่ไปที่มาของการได้เจ้าของสิ่งนี้มานะครับ โอเคเรามาลองแกะกันเลยดีกว่านะครับ นี่ ก็เป็นตัวอย่างนี้เลยนะครับ นี่ มาดูดีไซน์กันก่อน นะครับอันนี้เป็นสีเงินนะจริงๆผม พลาดแล้วพลาดอีกก็คือ ผมดันซื้อมา2ตัว <laughs> ก็คือตั้งใจว่าจะเป็นคู่กันไงสีเงินกับสีทอง นะครับ ผมตั้งใจจะซื้อมาคู่กัน ก็คือคิดว่ามันใหญ่นั่นแหละไม่ได้คิดว่ามันอันเล็ก แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็น โคมไฟที่ใส่ถ่าน คิดว่ามันเป็นใส่น้ำมันนะครับก็เลยซื้อมา2อัน นั่นแหละฮะอ่ะมาดูทีละอันกันเลยดีกว่านะครับช่างมันเถอะไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับอันนี้นะครับเป็นสีทอง แต่เขาก็ทำแบบว่า ไม่ใช่ว่าทำทองล้วนนะเขาก็จะมีแบบเว้นระยะ ให้มันมีเห็นเป็นสีดำบ้าง นะครับให้มันดูแบบไม่ใช่ทองล้วนแต่เป็นทองแล้วก็มีลวดลายมีเหมือนเป็นความเก่า แก่ ดูขลัง ดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงนะครับนี่ นะครับแล้วก็มี สายหิ้วนะ เหมาะกับการนำไปทำพ็อปถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งอะไรเงี้ยเป็น feel แบบ ฮาโลวีนอย่างเงี้ยเนาะ แบบว่าถือ เกี่ยวกับมือแล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่น่าจะสวยนะ ถ้ามองในแง่ดี นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสีเงินนะครับ ก็สไตล์เดียวกันก็คือเป็นเงินแล้วก็มีดำๆให้ความรู้สึกขลังนะครับ โอเค ด้านล่างเป็นใส่ถ่านกระดุมนะครับใส่กี่ก้อนเอ่ย ลองแกะดูกัน ถ่านกระดุม3ก้อนนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้เลย มาเดี๋ยวจะลองเปิดกันนะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้เปิดปุ๊บนี่ ก็ พอเปิดไฟแล้วรู้สึก ใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับเนื่องจากแสงก็ ค่อนข้างโอเคเลยแล้วมันสวยด้วยนะ มันไม่ใช่ธรรมดานะมันค่อนข้างสวยนะ ครับลองเปิด2ตัวเทียบกันเลย นี่ เห็นไหม มันดูสวยนะ ผมหนึ่งบอกเลยว่าถ้าเอาไปทำเป็นพวกแบบว่าเป็นพ็อปถือประกอบ ฉากแล้วถ่ายรูปในธีมฮาโลวีนอย่างเงี้ย ผมว่ามันจะดูเข้ามากเลย นะครับ เนี่ยหรือว่าจะเป็น ถ่ายภาพแบบเท่ๆอะไรก็ได้ที่ใช้แสงไฟในการช่วยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแบบนี้สวย หรือว่าถ้ามีงานอะไรหรือว่า งานปาร์ตี้งานสังสรรค์ที่จัดตอนกลางคืน ผมว่าถ้ามีโคมไฟแบบนี้ มันก็ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะ มันให้ความรู้สึกแบบเป็นงาน เขาเรียกอะไรอะ เป็นแนวลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยอะ ตามทุ่งนา ท้องไร่ท้องนาอย่างเงี้ยนะครับตั้งวงสังสรรค์แล้วก็มี ตะเกียงแบบนี้ผมว่า สวยงามนะเดี๋ยวดับก่อน เนี่ย ก็ ถึงตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่า ต่อให้ซื้อผิดมานะครับแต่ก็ คุณภาพถือว่าโอเคเลย แสงไฟค่อนข้างส่องสว่าง นะครับ แล้วดีไซน์ก็ สวยงาม นะฮะ ภาพรวมโอเคนะครับผม นะสำหรับผมนะ ถ้าทุกคนอยากได้ก็ มันมีขายนะ ก็ตาม แอปฟ้าแอปส้ม นะครับไปหาซื้อกันได้ ผมจะมีลิงก์ สินค้านะครับ อยู่ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ตัว i บริเวณแถวๆเนี้ยนะครับมันจะมี ขึ้นให้นะครับสามารถ กดเข้าไปดูไปซื้อได้ นะครับผม โอเคคลิปในวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ครั้งต่อไปเราจะรีวิวอะไรไว้รอติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ บายครับผม